สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Video Training ชุด BootStrap Web Training สำหรับในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ BootStrap Framework นะครับในเรื่องของ Collapse นะครับหรือว่า Collapse นะครับที่ตัว BootStrap มีเราใช้งาน ตัวอย่างในขั้นตอนนี้ครับก็จะมีการแสดงผลคล้ายคลึงกับในส่วนของทั้ง Ajax เองแล้วก็ตัว jQuery เองนะครับ BootStrap ก็สามารถที่จะมีคุณสมบัติที่จะทำงานเช่นนั้นได้นะครับ ก็คือการคลิกปุ่มแล้วก็ซ่อนรายละเอียด หรือว่าแสดงรายละเอียดได้ตามความต้องการของเรานะครับ BootStrap Framework มีการเตรียมคลาสไว้เราใช้งานก็คือในส่วนของการเรียกใช้งาน Collapse นะครับ โดยที่ Collapse ก็จะมีทั้ง Collapse in Collapse out นะครับ Collapse in ก็คือนะครับเรารันเว็บเพจนะครับก็จะมีปุ่มและทำการคลิกปุ่มถึงจะแสดงรายละเอียดออกมา Collapse out ก็คือแสดงรายละเอียดออกมา แล้วเราคลิกปุ่มเป็นการซ่อนรายละเอียดนะครับเราดูตัวอย่างของการ Collapse นะครับครับผมสามารถที่จะเปิดไฟล์ตัวอย่างของการ Collapse ได้จาก Collapse เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เมื่อทำการ refresh หรือว่ารันหน้าเว็บเพจขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะคลิกรายละเอียดนะครับ แล้วก็ซ่อนรายละเอียดได้นะครับ ในลักษณะของ Dynamic นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่ detail ของปุ่มต่างๆนะครับ ว่าปุ่มนี้หรือลิงก์นี้ใช้ทำงานทางด้านไหน แล้วก็ใส่ detail รายละเอียดลงไปเพื่ออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เป็นการแสดงผลแบบ Dynamic นะครับในการสื่อสารกับผู้ใช้งาน เราลองดูตัวอย่างโค้ดนะครับง่ายๆของตัว Collapse นะครับ Collapse นั้นจะถูกแสดงไว้ในภายในส่วนของ body นะครับ และแสดงภายใต้ในส่วนของ div class container นะครับ Collapse ตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่การกำหนดปุ่มนะครับ button type button นะครับ class btn btn info นะครับ ใส่ในส่วนของ property data toggle เป็น collapse นะครับ data target เป็น demo นะครับ ซึ่งก็จะเป็นปุ่มที่แสดง detail หรือว่ารายละเอียดนะครับในบรรทัดนี้นะครับก็คือ button type button นั่นเองนะครับ มีการกำหนด property collapse และ data target เป็น demo นะครับ ตัว ไอ ดี ที่จะเรียกไปทำงานก็คือ demo นะครับ div ไอ ดี เท่ากับ demo ก็คือการสร้างรายละเอียดเพื่อที่ให้ collapse ทำงานนะครับ โดยที่ collapse in ครับก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นการโฆษณาในส่วนของ ซี ดี Training นะครับ ว่ามีการเรียนรู้ยังไงนะครับ ในแผ่นหรือว่าใน device ตัวนี้นะครับ ใช้เพียงแค่ สองบรรทัดเราก็สามารถที่จะแสดงผลแบบกดปุ่มและมี list ขึ้นมาแสดงนะครับคล้ายๆกับตัว Ajax และ jQuery นะครับ และนี่ก็คือ Collapse ที่ BootStrap Framework เตรียมให้เราใช้งานครับ ขอบคุณครับ